เข้าไปในหน้าตาช่องของผมก็ ถ้ากดติดตามนะครับ กด subscribe ก็จะขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ปุ่มนี้ชี้ให้เห็นว่าติดตามแล้วนะครับนะ
มาเรียนกันต่อหน้า 57 นะครับ หนังสือ Smile 2 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .2 ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ คุณครูวงเล็บหน้าปกให้ว่า workbook คำสั่งว่า follow the lines follow the lines แปลว่า ให้เดินไปตามเส้นนะครับ หรือให้ลากเส้นเดี๋ยวเขาลากไว้ให้แล้วนะครับ เส้นดังนั้นเราก็ลองไปตามเส้นเช่นข้อที่1นะครับนะ and complete the sentence แล้วก็ทำประโยคให้สมบูรณ์ เช่นข้อหนึ่งนะครับนะเราก็ไปตามเส้นนี้นะครับ follow the line ก็มาเจอลูกฟุตบอลนะครับ ดังนั้นนะครับทำประโยคให้สมบูรณ์ก็คือ ข้อหนึ่ง he is playing football นะครับ เราก็เติมคำว่า playing football คุณครูก็แปลให้นะครับ แปลว่าเขากำลังเล่นฟุตบอล เรามาดูข้อ 2 กันต่อนะครับ ข้อ 2 นะครับ follow the line ที่นานะครับ ไปตามเส้นสีชมพูนี้นะครับ ก็มาเจอจักรยาน ดังนั้นแต่งว่าอะไรครับ she แต่งเป็น continuous นะครับ present continuous she is riding her bike หรือ she is riding a bike หรือ she is riding a bicycle นะครับ เห็นไหมครับ she is riding a bike มาข้อที่3นะครับ คนนี้ชื่ออะไรแล้วนะครับบ๊อบบี้หรือเปล่านะครับนะ ไปตามเส้นนี้เลยครับผม follow the line ไปเจอลู่วิ่งนะครับนะ ดังนั้นก็ he is running จบเลย แล้วข้อสุดท้ายนะครับนะข้อนี้เจนนี่นะครับ เส้นสีฟ้า follow the line ก็มาเจอไมโครโฟน เจอไมโครโฟนแล้วทำไงครับ ร้องเพลงนะครับนะไม่ใช่เป็นโฆษกนะครับนะ ร้องเพลง She is singing นะครับ หล่อนกำลังร้องเพลง โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ จบหน้า 57
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.